กราบคารวะอาจารย์และก็เจริญธรรม หมู่ทุกท่านค่ะ
สาธุ
คำถามที่แม่นางจะถามมันจะเกิดขึ้นกับในใจของบางท่านส่วนมากนะคะก็คือ เวลาเรามีปัญหาทางบ้านนะ ระหว่างการกลับบ้านกับการอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะอะไรจะดีกว่า ทีนี้เหตุผลของแต่ละคนก็อาจจะต่างกันนะคะ ระหว่าง ความสัมพันธ์ที่บ้าน กับประโยชน์ที่อยู่ที่นี่ นะคะเราก็ต้องเอามาเลือกกันแต่ที่นี่บางอย่างมันอาจจะไม่ตัดสินได้ ในการเปรียบเทียบแค่ครั้งเดียว มันอาจจะต้องเปรียบเทียบที่มันแตกย่อยไปมากกว่านั้นนะคะระหว่างประโยชน์ ที่จะอยู่ที่นี่แล้วทำให้เราพัฒนาขึ้น กับ ความสัมพันธ์ทางบ้านที่เราจะต้องต่อเนื่องไปเพราะว่าตราบเท่าชีวิตเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องสัมพันธ์ ตัวนี้จะเป็น ความ สัปปุริสธรรมที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากในการตัดสินใจบางครั้ง แต่อย่างการตัดสินใจตอนนี้เนี่ย มันน่าจะมี อยู่ที่นี่มันจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยโอกาสจะติดเชื้อ หรือแพร่เชื้อหรือไปรับเชื้อจากคนอื่นมาเนี่ยนะคะ มันมีมากกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเด่นกว่าแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์ของโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ มันก็จะตัดสินใจยากเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย อาจารย์คิดอาจารย์ช่วยลองขยายรายละเอียดให้ดูหน่อยหนึ่งแต่ว่า ไม่นั้นก็เข้าใจว่าปัจจัยของแต่ละท่านมันต่างกันแต่ระหว่างประโยชน์กับความสัมพันธ์เนี่ยนะเอาหยาบๆก่อนดีกว่า มันควรจะเป็นยังไงคะ
ไอ้ตอนนี้มันต้องดูว่าณปัจจุบันนั้นๆนะมีข้อมูลอะไรบ้าง โดยภาพรวมใช่ไหมเราเปรียบเทียบก็อยู่กับหมู่ปฏิบัติธรรมมันก็ดีกว่ากลับบ้าน นี่คือภาพรวมภาพหลักการใหญ่ใช่ไหมแล้วมีย่อยอีกล่ะทีนี้ย่อยมันก็มีว่าตกลงฟ้าเปิดไหมล่ะ นะวิบากดีทำให้เราอยู่ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าวิบากดีทำให้เราอยู่ได้เราก็อยู่กับหมู่สิแต่บางทีมันก็จะมีวิบากไม่ดีนะวิบากร้ายเข้ามาขวางใช่ไหมมันอยู่ไม่ได้วิบากร้ายมาขวางจะต้องกลับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นมันก็ต้องกลับ
ค่ะที่
วิบากร้ายมาขวางก็เอ้าขวางแล้วมันอยู่แล้วมันก็ร้อนรนแล้วโอ้โหปัญหามันจะจึ๊กจึ๊กจึ๊กเราเองหรอกมันจะปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกิน
ค่ะ เราทุกข์ ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงเกินอย่างที่ว่ายุ่งเกินวุ่นเกิน
อ่า ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหามากเกินมันก็ลุมหลอมลุมหลอมลุมหลอมมันมีไอ้ตัวกวนน่ะมันจะมีตัวกวนแรงถ้าเขาไม่ให้อยู่แล้วเนี่ยตัวกวนจะแรงมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่กุศลที่เราจะอยู่กับหมู่มิตรดีไม่ได้แล้วมีอกุศลแทรกมันจะกลับไป
ค่ะ ค่ะตกลงเราตุ
แล้วอกุศลเนี่ยบางทีมันก็มีตัวซ้อนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มีตัวซ้อนว่าเขาจะให้เราได้ฝึกวางใจ
อืม
ให้ได้ฝึกเคารพกุศลอกุศล นะให้ได้ฝึกเคารพวิบากดีร้ายคือ ให้ฝึกยอมรับความจริงของวิบากดีร้ายให้เราฝึกปล่อยวางสรุปแล้ว เราอยากจะอยู่กับหมู่นี่แหละแต่ฟ้าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขารู้นะกิเลสเขาก็รู้วิบากเขารู้ว่า สัจจะนี่เขารู้ว่าเราติดดีเนี่ยเรารู้ว่าอันนี้ดีดีแบบติดด้วยนะว่าแต่ถ้าจะอยู่จะสุขใจไม่ได้อยู่จะทุกข์ใจพอเขารู้ปุ๊บนะเดี๋ยวเขาจะส่งนรกมาเอง เดี๋ยวเขาจะส่งวิบากร้ายมาเองก็นั่นแหละไอ้วิบากใหม่นั่นแหละที่มันส่งมาละวิบากใหม่ด้วยวิบากเก่าด้วยก็จะดึงใส่กันเอง
ค่ะ
เขารู้ว่าเรารู้ว่าอยู่ในดีกว่าแถมยึดอีกต่างหากนะ
ค่ะ
ไม่ใช่รู้ธรรมดาไม่ใช่ว่าสมาทานแต่เป็นอุปาทาน
อ่าค่ะให้
มันต่างกันนะสมาทานคือยึดอาศัย
ค่ะ
สมาทานเนี่ยเรารู้ว่าอยู่กับหมู่มิตรดีเนี่ยมันดีแล้วเราก็ยึดอาศัยยึดอาศัยนี่หมายความว่าถ้าอยู่ได้เราจะอยู่ถ้าอยู่ไม่ได้เราก็จะต้องกลับถ้าเรามีวิบากอะไรที่ต้องไปชดใช้เราก็จะกลับด้วยความเต็มใจไปชดใช้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นหมดแล้วเราก็มาใหม่มาใหม่ชาตินี้ก็ได้ชาติต่อไปก็ได้ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็ได้หมดทุกรูปแบบเงี้ย ถ้าแบบนี้โอ้โหเรียกว่านี่แหละสมาทาน
ค่ะ
สมาทานแบบนี้ใจเราก็เป็นสุขทุกเวลา ไม่มีความกังวลใช่ไหมแล้วกุศลก็เต็มที่สุด
ค่ะ
โอกาสจะได้กลับน้อย
ค่ะ
เพราะว่ากุศลมันเต็มกุศลอันใหม่นี่มาช่วยด้วยบางทีวิบากร้ายจะมาดึงกลับนะแต่กุศลใหม่ที่เราปล่อยวางได้นี่โอ้โหทั้งทำให้เราก็ผาสุกเราก็ทำงานได้มากเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้โหกุศลชุดนี้มาดันอกุศลชุดเก่าออกได้อยู่ต่อ
ค่ะ
นะแต่เหตุการณ์เดียวกันองค์ประกอบเดียวกันเรายึดมั่นถือมั่นเราอุปาทานโอ้ถ้าอยู่กับหมู่มิตรนี่เป็นสุขแต่ถ้าไม่ได้อยู่มันจะเป็นทุกข์ นะจะไม่ชอบถ้าได้กลับมันจะไม่ชอบโอ้โหเขารู้นะนี่วิบากใหม่เลยนะเนี่ยเราก็กลัวจะได้กลับ นะกลัวจะไม่ได้อยู่กลัวจะได้กลับ นะ พอได้อยู่ก็กลัวจะได้กลับพอได้กลับก็กลัวจะไม่ได้มาอีก
ค่ะ
มันก็กลัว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 มันเป็นวิบากใหม่
<laughs>
เป็นวิบากใหม่โอ้ใจก็เป็นทุกข์โอ้เห็นแล้วทำงานก็ทำได้น้อยอีกต่างหาก
ค่ะ
โอ้ยทำงานก็ทำได้น้อยลงเพราะมันกลัวแล้วมันเสียพลังไปกลัวไง
ค่ะ
ทำกุศลก็ทำได้น้อยกว่าเดิมอีกโอ้ยแต่ที่จะมีกุศลที่มากมาดันออกแถมเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกเอ้ยในคราวนี้มันก็เป็นวิบากใหม่ด้วยดึงวิบากเก่ามาลืมรวมหัวกันทั้งวิบากเก่าวิบากใหม่รวมมาแทนที่จะ แหมได้วิบากดีมาดันวิบากร้ายออกไปดึงวิบากร้ายมาสิวิบากร้ายใหม่ไปดึงวิบากร้ายเก่ามาลุ่มเข้ามาเลยทีนี้เรียบร้อยเลยทีนี้ แทนที่แม้จะได้อยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้นะหรือแทนที่แม้จะอยู่ไม่ได้แทนที่จะอยู่ไม่ได้จะต้องกลับแบบเบิกบานแบบไร้กังวลก็กลับแบบกังวลใช่ไหมเราก็ตรวจดูสิแล้วอะไรมันดีกว่าล่ะถ้าสมมติอยู่ได้กับอยู่ไม่ได้อะไรดีกว่าอยู่ได้ก็ดีกว่าใช่ไหมแต่ถ้าต้องกลับแบบกังวลกับไม่กังวลอะไรมันดีกว่าใช่ไหมไม่กังวลก็ดีกว่าใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็เปรียบเทียบสิธรรมะสองธรรมะสอง
อยู่ได้ดีกว่า ไม่กังวลดีกว่า ค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์ ถ้าเราตรวจสุขทุกข์ของเราแล้วหมายความว่าถ้าเราไม่กลับเนี่ยเราทุกข์กว่านะฮะสมมุตินะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าสมมุติว่าป้านางจะเอาสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือ ถ้าไม่ได้กลับเราทุกข์กว่าใช่ไหมคะจะสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือ ดูการเตือนของมาตาลี ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราตัดสินใจอะ ระหว่างเราตัดสินใจว่าเราจะกลับใช่ไหมหมายความว่าสมมติเราจะกลับพรุ่งนี้ระหว่างตอนนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยเราคอยตรวจดูว่ามาตาลีมันจะมีการเตือนอะไร
มีอยู่แล้วเขามีโควต้าให้มีโควต้าให้
กับเรา
มีโควต้าให้
แล้ว เราเอาสิ่งนั้นมาประกอบมันจะดียิ่งกว่าถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะค่ะ
นะอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
ใช่เขามีโควต้าให้
เพราะว่าไม่งั้นเรายึดมั่นว่าเราทุกข์เราจะต้องกลับนะฮะแต่เราไม่ได้สังเกตดูว่ามาตาลีที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างตอนนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
มันก็สำคัญนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ป้านางว่าเราเชื่อสิ่งที่มันพลังที่ดีชั่วของเราจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดณวันนั้นณตอนนั้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะค่ะขอบพระคุณ
แปลว่าแล้วแต่เราจะเลือกปฏิบัติ ที่ในสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ก็พิสูจน์เอาใช่เลือกเอาพิสูจน์
ค่ะ
ตอนนั้นมีแค่ข้อมูลแค่ไหนก็ตัดสินใจไปตามข้อมูลที่มี
อันนี้คือต้องใช้
เสร็จแล้ว
สติกับปัญญา
ใช้สติปัญญาเก็บข้อมูลตรวจสอบณปัจจุบันบางทีเราจะ
ตลอด ค่ะ
มันยังจะยืดเวลาดูก็ได้ยืดเวลาแล้วเป็นยังไงบางทีระหว่างยืดกับไม่ยืดจะเป็นยังไงบางทีตัดสินใจเลยก็ได้ชึบทำไปเลยหรืออีกอย่างหนึ่งว่าทำไปเลยกับรอดูอีกสักนิดนึงกลับบ้านเลยกับรอดูอีกสักนิดนึง นี่เป็นธรรมะสองแล้วเลือกระหว่างกลับเลยกับรอดูสักนิดนึงเราก็เลือกเอาว่าอะไรดีกว่า ถ้าเราไม่ค่อยแน่ใจเรายังอยากรู้อีกว่าถ้า ยืดก่อนอีกสักนิดนึงเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีขึ้นใช่ไหม เราก็ลองยืดดูก็ได้เอาพอยืดไปปุ๊บเอามันเกิดไม่ดี เราก็เปลี่ยนแล้วอ๋อต้องรีบกลับ แต่ถ้ายืดไปแล้วมันกลับดีกว่าเอาเราก็ยืด ไปแล้วมันดีกว่ามันมีข้อมูลที่ดีกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้น มันสามารถทดลองได้ไง ทดลองได้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี
บางทีถ้าสติไม่ดีกับปัญญาเราไม่แทงทะลุนี่ ก็เลือกผิดเหมือนกันนะคะ
เอาเลือกผิดก็ต้องแววไวเราตัดสินใจเลือกแล้วเราต้องเรียกว่าอะไรเราตัดสินใจเลือกแล้วเราต้องเต็มใจ
ค่ะ
เต็มใจแล้วเราต้องยอมรับได้ว่าสิ่งที่เลือกนั้นอาจจะผิดและอาจจะถูกก็ได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเราพร้อมปรับถ้ามันผิดปุ๊บเราพร้อมปรับ
ผิดก็แก้ไข
เราตัดสินใจเลือกสมมุตินะถ้าเราตัดสินใจเลือกแล้วเราอย่าไปกลัวอย่าไปกังวล ถ้าเราตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะอยู่หรือจะไปจะทำหรือไม่ทำสิ่งใดสิ่งใดถ้าข้อมูลทั้งหมดแล้วเราตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วเราอย่ากลัวไม่ต้องไปกลัวแล้วแต่ให้เราพร้อมที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ระหว่างเราตัดสินใจทำเราไม่กลัว กับกลัวอะไรดีกว่าล่ะ ไม่กลัวมันก็ดีกว่าใช่ไหมมันอาจจะผิดก็ได้อาจจะถูกก็ได้มันไม่แน่หรอก <laughs> ไม่ได้ถูกไปตลอดหรอกมันผิดก็ได้มันถูกก็ได้ตัดสินใจทำลงไปเลยทำไปเสร็จแต่ระหว่างเราพร้อมปรับเปลี่ยนกับไม่พร้อมปรับเปลี่ยนอะไรดีกว่า
พร้อมปรับเปลี่ยน
พร้อมปรับเปลี่ยนดีกว่าถ้าตัดสินใจทำไปแล้วมันเกิดผลเสียปุ๊บเราพร้อมปรับเปลี่ยนเลยมันดีกว่า
ค่ะ ก็
พร้อมปรับเปลี่ยนกับไม่พร้อมปรับเปลี่ยนมันดีกว่า
กิเลสเขาก็แววไวค่ะ
เราก็ต้องแววไวกว่ากิเลส
แค่ ชั่ววินาทีที่เราเผลอสติค่ะเขาก็แทรกเลย เป็นอย่างนั้น
ก็ธรรมดาเราซ้อมมานาน
ค่ะ
ซ้อมกิเลสมานาน
<laughs>
ซ้อมคิดแบบกิเลสมานาน